ลำเพลินฟอดร้อนฟอดหวานหวานนะพี่น้องเด้อ โอ้ยเดี๋ยวน้องหัวใจบ้างบ่น้องทำรักเจ้าผู้แก้มไปด้วยสาวสวยเจ้าผู้ไรกับกูพี่บ้านจอกสองแม่เลี้ยวเพิ่งแก้มเพิ่งแก้มสละน้องเพิ่งแก้มสะดวกแล้วพ่อก็ใส่เป็นจะสู้ตาไปมือมาได้กับพ่อแล้วตามแล้วหัวใจสว่างบ่ดังดังวางให้เพียงสัญญาไปมือจะจะเหลือมองใจได้แต่มือใส่ใส่ใส่น้ำยาเปล่าๆได้เห็นนางระพี่เดินผ่านแล้วจะมาเปิดร้านได้ที่แยกบ้านราเอาพอที่ทางคนลุกคนสาวจะเพียงสวยเก่าเบาเสิร์ฟความงามคนตามมาที่พอที่กาตั้งแต่ตอนรับไปจนถึงยามเล่บางคนขอแค่มาจอกแกงเลยกินข้าวแรงแต่ลูกเมียมาตาความเจ้าไม่ไว้แต่ซาความเจ้าไม่ไว้แต่ซาส่งแต่ละบางก็ยังเป็นคนนะซุ่มเบาหักเครื่องพี่ก็เลยลงซุ่มเบาหักเครื่องพี่ก็เลยลงใจตัวตาสั่งดังก็ไม่เปลี่ยนฟ้าเที่ยวมาละตัดผมว่าเศร้าผมว่าสัญญาละฟ้าเที่ยวมาซอยได้มองแค่วันละน้อยได้เสียงยิ้มวันละน้อยดักแรกตาต้อยมาเสิร์ฟน้ำตั้งใจเสิร์ฟพ่อได้จะมีความสดใสไม่เจอเดินคืนแม่นักเอ้ยยังหัวใจตัดตึงได้ไหมละตึงเป็นมาบ่สับดาลกินแม่มายังบ่สับดาลกินแม่มายังมีแต่คนมาดังดังคนติดคู่หนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มตำรวจน้องก็ไปมาคู่สอจอก็เอาเงินมาทุ่มอบตก็เอาเงินมาทุ่มไปที่หนุ่มตัวใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองแอบไปมองน้องนั่งเสริมสวยเสียแต่ที่พี่ชายไม่รู้ไว้ให้พี่ชายนั้นเป็นคนรวยจะแต่งคนสวยไปเสิร์ฟพี่คนเดียวเที่ยวไปจอก็เที่ยวไปแล้วยามเช้ายามค่ำแม่นางเอ้ยยังมีคนนั่งคำของเพื่อนในจอมาว่าทุกจะได้แต่เลยจอเที่ยวสู้ทุกจะได้โชคพออับน้อยลงบางสาวสวยมวยแต่ละนี้นอน สิมวยตาอายแต่นำกอ ขอบคุณกำลังใจจากพี่สุขิงด้วยนะครับขอบคุณมาได้นำใจนะครับจากบ้านครับพี่แนกครับเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณคุณแม่นะวันนี้มาให้กำลังใจเราขอบคุณหลายๆ
ซีโตเกียวมิวสิคทุกคนนะคะ ตอนนี้เราเสร็จงานแล้วที่บ้านแม่เปิ้ลโคราชนะคะ เรากำลังจะเดินทางด้วยรถบัสนะคะ ปลายทางที่กทมนะคะ ไปพักที่ไหนคะ ที่บ้านแม่โอหรือเปล่า บ้านแม่โอค่ะ เพื่อที่จะไปทำงานพรุ่งนี้ที่ตลาด ตลาด
บุรีครับเพชรบุรี
ตลาดชลบุรี ชิวชิวม่วนกรุ๊ปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ชิวม่วนกรุ๊ปชลบุรีอมตะชลบุรีเด้อนี่มามามาดูว่ามีสมาชิกใครบ้างนะคะ มีนักร้องน้องสกายร่วมเดินทางนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ไปรถบัสเด้อวันนี้พี่น้อง
นี่ส่งกำลังใจเด้อนี่เบาะหน้าเลยนะคะแม่แม่ขอกำลังใจหน่อยนะคะ
นั่งหนาบ่หนา
ส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะคะนี่มาดู
งานสองชั่วโมงครับมืออื่นครับ
อ่างานสองชั่วโมงมีน้องแบมบี้นะคะ เดินทางด้วยกันมีใครอีก <laughs> สายลม สายลมโตนโตนไปแล้วนะคะโตนโตนไปแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แล้วก็น้อง
หญิง
หญิงน้องหญิงหญิงนะคะ มีศิลปินท่านเอ่อโกอินเตอร์อีกท่านหนึ่งนะคะ มองข้างหลังก็รู้นะว่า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 ใครเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย ใช่หรือเปล่า
ไอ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 
น้องคุณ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 อะไรเอ่ยเนี่ย คุณก้องมายืนี
เอ้ย
บอหล่อ
อ๋อ
จะเป็นคนรอ
เฟี้ยวมีผมคนเดียวจริง ๆ นะครับ
นี่นะคะ ศิลปินของเราร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะแม่แม่ให้กำลังใจน้องได้นะคะ
คุณหลายๆนะครับผมให้กำลังใจทางไหนครับ
ครั้งนี้แหละค่ะทั้งคอมเมนต์นี่แหละค่ะเพราะว่ามืออื่นเขาสิไป
ทางคอมเมนต์บอก ไม่ว่าให้กำลังใจทาง
ไปเล่นงานอยู่อยู่ชลบุรีแม่นบอกค่ะมืออื่น
ครับท่านอยู่นี่ครับ
มาเด้อแม่แม่ชลบุรีเด้อมืออื่นนี่นะคะ
ครับ มาเด้อพี่น้องบอกไปทุกคน
ค่ะแล้วก็เมืองชมนาคนต่อไปนะคะอันนี้น้องยังค่ะนี่
น้องพุดลุด
น้องปุรุษอีหลีบอกค่ะ เอ๊ะใจเอ๋อันนี้การพี่การจะเอาลงค่ายนะคะ อันนี้น้องอะไรคะ
เดินค่ะ
น้องเอิร์ธนะคะ น้องเอิร์ธแล้วก็มี น้องเดินฉายพี่เมย่าน้องเต้น้องเต้น้องน้ำนะคะ มีใครอีกไม่รู้อยู่ข้างหลัง พี่อาร์มพี่น้ำพี่ป๊อกกี้นะคะ นี่แหละค่ะสมาชิกของเราวันนี้นะคะแม่แม่ เราจะไปนอนกันที่กทมนะคะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเนาะ ไปกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วสกายเร็ว
ครับเอามา
ไปเลยค่ะพ่อ
เอาสรุปแล้วนี่เราจะเข้าที่พักหรือว่าจะไปไหน
เข้าเซเว่นก่อนค่ะ
เซเว่นมันอยู่ไหนรู้ไหมนะ